สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งตุลาห้าสองนะครับ โจทย์กำหนดว่าถ้า det ของ สอง แล้วก็เมทริกซ์ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม หนึ่ง ห้า ทำ inverse อยู่ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่ง แล้ว x มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ พี่แบงค์เห็นอย่างนี้ปั๊บ มันมีเลข สอง มี inverse แล้วให้หาค่า det แปลว่ากำลังต้องการเช็คคุณสมบัติ det det น่ะนะครับ พี่แบงค์ลองทบทวนคุณสมบัติ det ให้ det ของ A transpose ข้อ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ det A ข้อ สอง det ของ matrix A คูณ matrix B มีค่าเท่ากับ det A คูณ det B สามารถแจกแจงการคูณได้ ข้อ สาม det ของ A ยกกำลัง n ถ้ามันยกกำลังอยู่สามารถดึงตัวยกกำลังไปข้างนอกได้ ข้อ สี่ det ของ A inverse มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน det A ข้อ ห้า det ของค่าคงที่คูณ A สามารถดึงค่าคงที่ออกไปข้างนอกได้ แต่ค่าคงที่ตัวนั้นต้องยกกำลังมิติ n คือมิตินะครับ โอเค ข้อนี้ต้องนึกถึงกฎสองข้อ ข้อไหนบ้าง มองออกไหม พอดีพี่แบงค์เห็นตัวค่าคงที่อยู่ข้างนอก ก็นึกถึงค่านี้ เห็นตัว inverse ก็นึกถึงอันนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลย พี่แบงค์ดึง สอง ไปข้างนอก ก็เลยกลายเป็น สอง ยกกำลัง ตัวนี้เป็นเมทริกซ์สามคูณสามถูกไหมครับ งั้นพี่แบงค์ก็เอามาเป็นเลข สาม อย่างเดียวนะ ไม่ใช่สามคูณสามได้ เก้า แล้วมาคิดนะครับ โอเค ตัวที่เหลือมันก็เลยกลายเป็น det ของ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม หนึ่ง ห้า ทำ inverse อยู่ แล้วเมื่อกี้สองกำลังสามได้ แปด แล้ว det ของ inverse เราบอกว่ามันคือ หนึ่ง ส่วน det ของ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม หนึ่ง ห้า โอเคไหมครับ ทีนี้โจทย์บอกว่ามันเท่ากับ หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่งเนาะ ไม่ได้เขียนเลย โอเค ตัวนี้คูณกันอยู่ งั้นพี่แบงค์ไปหาค่า det ตัวนี้มาก่อนละกันว่ามันได้เท่าไหร่ หาข้างนอกนี้แล้วกันนะครับ โอเค ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม หนึ่ง ห้า คูณทะแยงลง ครั้งแรกได้ ศูนย์ บวกกัน a ต้องเติมเติมแถวเติมหลักก่อนปะ ลืมเลย ขอโทษครับ ศูนย์ ศูนย์ สาม x สอง สอง เอ่อ x สอง หนึ่ง โอเค ถัดไป คูณทะแยงลงอีกได้ บวก หก x ป่ะครับ คูณทะแยงลงอีกกลายเป็น บวกศูนย์ถูกไหมครับ หลังจากนั้นพี่แบงก์ก็เริ่มคูณทะแยงขึ้น คูณทะแยงขึ้น ลบกันกลายเป็นศูนย์ หนึ่งคูณสองคูณศูนย์ก็กลายเป็น บวกศูนย์ ห้าคูณศูนย์คูณ x ก็เลยกลายเป็นบวกศูนย์ ดังนั้นค่าเดตจึงได้ หก x ออกมา ดังนั้นพี่แบงก์ก็วางเป็น แปด คูณ หนึ่ง ส่วน หก x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่ง ย้าย x ลบหนึ่ง คูณไขว้ หก x คูณไขว้ก็กลายเป็น แปด คูณ x ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ หก x กระจาย แปด เข้าไปก็กลายเป็น แปด x ลบแปด มีค่าเท่ากับ หก x ย้าย หก x กลับมาลบ ย้ายลบแปดกลับไปบวก แปด x ลบ หก x ก็เลยเหลือ สอง x มีค่าเท่ากับ แปด x เดียวคือ แปด ส่วน สอง ซึ่งก็คือ สี่ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบ สี่ ซึ่งอยู่ในช้อยที่ สี่ พอดี โอเคไหมครับ พยายามจำให้ได้นะครับ คุณสมบัติของเดตเหล่านี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐาน ต้องใช้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ